โอเคทุกคนกลับมาอีกครั้งนะครับกับ Lucky Block นะครับ map หนึ่งใน Roblox และคุณกำลังอยู่ในช่อง Awake นะครับ วันนี้บอกได้เลยว่าคันไม้คันมือ ใครที่ชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามช่องให้ด้วยนะครับอ่ะ ตอนนี้ เราเปิดกล่องมาอาวุธที่เราได้คือบอลลูนโป้ง บ้าบอเอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวก่อน แต่ไม่ไหลเรามีอีกกล่องหนึ่งเปิดมาสิ เดี๋ยวเอามาทำไม มีสองบอลลูนเลย จะขึ้นอันไหนดีก่อนเอาขึ้นอันนี้แล้วกัน อันแรกเอานั่งไป แล้วไงดี คลิกเพื่อสร้างบอลลูน คลิกแล้ว คลิกปุ๊บเพื่อสร้างบอลลูน แล้วไงต่อ แล้วไง แค่นั้น อะไร คลิกสะกดกดค้าง อ๋อ โอเคนี่ นี่มาแล้วครับบอลลูนไฟ โอเค นี่บอลลูนไฟ ท่องไปในโลกกว้าง บ้าบอที่สุด ไปแล้วครับตอนนี้ ไปไหนต่อ บินเรื่อยๆ ว้าว ไปชมบ้านอื่นหน่อยสิ เป็นไงบ้าง ไอ้อ้าว เดี๋ยว แค่นี้เลยเหรอ แค่นี้เลยเหรอ เดี๋ยวกลับบ้านตัวเองเถอะ ยังไงดี เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิสาว ไหน บอลลูนฉันอยู่ตรงไหน โอ้โห ข้างล่างเขาสู้กัน มันยับเยินโอ้ยบินได้ด้วย มี jetpack ด้วยเหรอ หายเจอบอลลูนฉันหน่อย ฉันอยู่นี่ เลิกคุยกัน เดี๋ยวลงจากบอลลูน ลงมาแบบนี้เลย โอ้โห สุดยอด กระโดดจากบอลลูน ไม่บาดเจ็บไม่ตาย เฮ้ย กระโดดมา กระโดด เรียบร้อย เจอมันหยุดเวลา ทุกคน งานงอกสิครับ อะไรเนี่ย มารอจังหวะเราลงมาเหรอ เรียบร้อยตัวแตก เจ้านี่มันร้ายจริงๆ ไหนมาดูกันหน่อย อันนี้อะไร อาวุธ ขอเจ๋งๆ นี่ เป็น เป็นหอกใช่ไหม ขออีกสักอันเป็นไง อุ้ย นั่นมีนาฬิกาอะไรด้วย นาฬิกาเลเซอร์เหรอ นี่คืออะไร อ่า นี่ ปล่อยเข็มครับ เข็มพิฆาต อ่าแล้วครับ ไหน ไหนว่ามาซิวัยรุ่น คนไหนเก่ง จึ๊ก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 นี่อุ๊ยอาจารย์นั้นมันเก่ง โดดตกไปแล้วเรียบร้อย อะไรครับเนี่ย ต้องระวังหน้าระวังหลังให้ดีนะครับ เล่นแบบนี้ เป็นเหมือน map tycoon เหมือนกันนะ เฮ้ย กระโดดไปไหนเนี่ย อันตราย กระโดดไปไหนทุกคน เฮ้ยนี่ไงหล่นนี้ ชึกเขาให้ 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 เฮ้ยกระโดดมาปึ๊บปึ๊บนั่นโดนอีกแล้ว ดาบมันโหดจริงดาบหยุดเวลา พ่ายแพ้เรียบร้อย ตัวแตกเหมือนเดิม คอหลุดจากบ่า เจ้านี่มันร้ายมันมีดาบหยุดเวลา ใช้เล่นไหนดูสินี่อะไร นี่คาถาเทพเจ้า นี่โป๊ะโอ้ยิงไฟได้สุดยอดทุกคน นี่ไงล่ะโอเคเดี๋ยวต้องระวังหน้าระวังหลังดีๆไอ้เจ้าเมื่อกี้มันโดดออกมาฟึ้ง บึ้มให้โดนไหม บึ้ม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 ยิงไปนี่โอ้โหสุดยอดเป็นไงล่ะ ตัวแตกเหมือนกัน โอเคเฮ้ยคาถานี้ไรเทียมทาน เอาคืนได้เจ๋วเจ๋วเรียกว่าเจ๋วเลยฮะไม่แจ๋ว บึ้ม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 มาโอ้โหยิงรัวยิงรัวไม่กลัวใคร อ้าวยิงได้แค่นี้เหรอ แค่นี้คือหมดบ้าบอนะจอจี้บึ้ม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  โดนครับโดนไหมโอ้โหใกล้เคียงอุ้ยอาจารย์ อันตรายอันตราย ใครมาเล่นอะไรตรงนี้เนี่ย อันตรายอันตรายอันตราย อันตรายอะไรกลับบ้านก่อนใจเย็น อยู่ในเขตป้องกันสัตว์ป่า ฟึบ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  โอ้นี่เดินเป็นไฟเลยครับทุกคน ปึ๊บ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  ปึ๊ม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 โอ้โหทำอะไรไม่ได้ โอ้อันนี้มันแจ๋ว มันบินไปไหนแล้วเนี่ยโอ้โหบินไปนู่นละ สุดยอดไปเลย มันจะบินมานี่ไหม บินมาไหนบินอยู่บนต้นไม้คนหรือลิง เจ้าลิง เดี๋ยวก่อน อันตรายแบบนี้อันตราย ไม่น่าสู้ด้วย มันบินไปไหนนะบินไปนู่นละ โอ้โห ปุ้ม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 นี่ยิงไปก่อน พลังแห่งสีชมพู อะไรเนี่ยไปไหนเนี่ย แต่ละตัวนี่โหด อยู่ไหนอุ้ยอันนี้เร็วอันนี้เร็วโอ้โห เจ้าเสื้อแดง มันเร็วขนาดนี้ ปุ้ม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 โดนไป ไม่โดนไม่โดนว่ะ ตรงนี้ไม่เป็นไรทางโล่ง สู้ได้ไหม เอาละเหาะบนฟ้าอีกแล้วไอ้แนวนี้ ปุ้ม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 นี่ พิว ไม่โดนครับคนปาด พิวโอ้โหไม่โดนฮะ ใบแจ๋ว เอาละมันบินมาแล้วทุกคนปึ้งเขาให้โอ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 ้ระวังระวัง เข้าบ้านก่อนทุกคน เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นสาว อยู่ในบ้านแล้วไม่กลัวใครอยู่แล้ว ฮ่าฮ่า ได้อะไรแปลกๆไหมเดี๋ยวขอดูหน่อย อันนี้มีอะไร พาหนะไหมไม่เป็นแค่ดาบโง่ๆอันหนึ่ง อ่ะครับมีใครอยู่บ้าง ปึ้ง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 มันโดดมาอีกแล้วทุกคน วิชากระหังลอยฟ้า มาอีกแล้วฮึบหนี ฮ่าฮ่าเขาฐานรับก่อน safe zone safe zone มันบินกลับไปแล้ว เล่นอะไรเนี่ย นั่นไงไอ้เจ้ากระหังลอยฟ้า ปึ้งโหมันบิน โอ้โหสุดยอดไปเลย บินอีกแล้ว เดี๋ยวหนีหนีเข้าบ้านก่อน วุ่นวาย โอ้โห ไม่มีปัญหาอยู่ในบ้านสบายมากกระจอก เด็กๆเกือบไปแล้ว เกือบงานงอกแล้วไง อยู่ใน safe zone เรามี barrier นะครับ barrier barrier ไม่กลัวโอ้ยอะไรเนี่ยเล่นอะไรเนี่ยอุกกาบาต โหดอะโหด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  เล่นอะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยวนะบนฟ้ามีอะไร ใครแอบซุ่ม ไม่มี เดี๋ยวนะ อย่าอยู่ไกลบ้าน อยู่ใกล้ๆนี่แหละบายบายบัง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  เฮ้ย แย่เลย ปล่อยรัวไม่กลัวใครฟิว ฟิว ฟิวโอ้โห แย่ละแย่ละ โอ้ยโอ้โหไฟไฟไฟโอ้โหโดดโดดโดด หลบไปครับสิครับปริว ฟิวโดดไปเอ้า บุ้มไว้โอ้ยโดน อ่ะ อ่ะ เฮ้ยฉันอยู่ในบ้านฟึบเฮ้ย ปุ๊บกระโดดปุ๊บมา รอบนี้ไม่ตายง่ายๆครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห นี่นายพลังไฟฉันพลังสีชมพูเฮ้ยกระโดดปุ๊บโอ้ยโดนว่ะอุ้ยไฟไหม้ไฟไหม้โอ้ย ฟอเมาฟอเมา ไฟไหม้ตูดอ๋อ พักฟื้นแป๊บนึง อ่ะแย่ละไฟไหม้ตูด ได้อะไรมาไหนสิ เฮ้ยโอ้โห อันตราย นี่เอ้ยโอ้โหเต็มเต็ม มันยังปล่อยเข้ามานี่ได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยรอบนี้ไม่ตายครับ ฟิง ฟิง ฟิงโดนไหมปุ้งโดนไหมเรียบร้อยเป็นไงเล่าเด็กๆโดนไหมอ้าว ไม่เป็นไรเหรอ อ่าฟุบกระโดดนะครับโถ่ เอ้ยไม่กลัวอยู่แล้ว โดนไปเหมือนกันไรแน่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  โดนไป จะปวดจะปวดโดนแล้ว ปึ้ง จัดไปวัยรุ่น ปึ้ง โคตรโหด ปุ๊บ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 เฮ้ยกระโดดโอ้โหไฟไหม้ตูดอีกแล้ว อ่า ปึ้งให้โดนให้โอ้โหโดนมาเฮ้ยอะไรเนี่ยเล่นอะไรกัน เฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้เดี๋ยวไปเอาไปยุ่ง โอ้ยเจ้านี่เอง ไหนแน่ ไหน โดนไป โดนเข้าไป โอ้ยเจ้านี่มัน ใช้คาถาลาวา เดี๋ยวนะปึ๊บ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 นี่สร้างกำแพง นี่สร้างกำแพงตึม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 นี่ เรียบร้อยครับผม มันร้ายมันร้ายเจ้านี่มันร้าย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโดนโดนโดนโอ้โหจะปวดจะปวด ไป ปุ้ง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 โอ้รัวๆไปรัวๆไปรัวๆไปโดนไหม โดนครับเรียบร้อยหนึ่งศพ จัดว่าแจ่ม ยิงกันรัวๆยิงรัวไม่กลัวใคร ฟิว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 อ่ามีสายสีชมพู เล่นอะไรเนี่ย โอ๊ยโดนกันอะไรใครเล่นอะไร จิบเป่งแล้วตอนนี้ ใครเล่นอะไรกับพี่ ปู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 นี่ ยิงรัวไม่กลัวใครโดนโดนโดน ออกจากแนวตามล่านิดเป็นนิสัยตามล่านิดโอ้โหจะตัวแดงโดนลุมครับ เละเทะตอนนี้บุ้ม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  อ่า โอ้เจ้าตัวแดงกระโดดสูง ฟิวฟิวฟิวโดนฮะ นิดหน่อยเฉียวเฉียวตูดไป ฟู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 อ่า ปุ้ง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 โอ้โหย เฮ้ยกระโดดโอ้ยอาวุธแบบเดียวกับเราเหรอ ฮ่าฮ่า วิ่งมาโดนเองโง่เง่าเต่าตุนตุนไข่เน่า สุดยอดไปเลยทุกคน ปุ้งปุ้งปุ้งอุ้ยมันสร้างบาเรีย บ้าบอที่สุดอยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้ยิงไป ปุ้ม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 มีใครอีกไหมใครจะซ่าไอ้เจ้านี่เหรอ มาแล้วใช่ไหมปุ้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 ม ปุ้มปุ้ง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 อ่า รอบนี้เราถือว่าไม่ค่อยตายนะครับ ถือว่าอาวุธเราดี ระยะไกล มีอาวุธระยะไกลแล้วใจมันสู้ อ่าปีนสะพานมาเหรอเด็กๆ อ่า โดนไปนิดหน่อยเองดี ปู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 นี่ โดนไหมนิดหน่อย ไปโอ้ยตัวแตกกันแล้ว มาแล้วครับตุ้ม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  โดนนิดหน่อยตัวแตกเปล่า ไหนพิสูจน์หน่อย มีอะไรบ้างไหนดูซิ ปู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 โอ้โหโดนเต็มโอ้โหโดนครับ ปูปูปูโดนไหมเรียบร้อยไหม เฮ้ยอะไรเนี่ย อย่าแล้วเด็ก อ่ายิงไง โดนไปโอ้โห โอ้อะไรเนี่ย อันนี้ก็ร้ายไอ้เจ้านั้นมันร้าย อ่า โดนไปนี่กระสุนตำล่าเฮ้ยอะไรเนี่ย โอเค จัดว่าแจมตอนนี้ ปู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 โอ้โหเต็ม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 ครับตรงนี้โดนเข้าไป ฟุ๊บ ดาบฟันวิญญาณบังไคดาบระเบิด ปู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 เอาแล้วตอนนี้ ยิงไป โอ้วันนี้ใช้ได้ยาวๆเลย โอ้ยมันไล่กันด้วยตอนนี้ อ๋อ โอ้ ไฟไม่ตูด อ๋อ อ้าวโดนโดนไหม ฝั่งนี้มีใคร อุ้ยมาแล้วไอ้เจ้านี้มาแล้ว มา เรียบร้อยก่อนถึงตัวให้มันรู้ซะบ้างใครเป็นเซียนเฮ้ยโอ้ย มีนกนกน้ำแข็งมา เฮ้ยเล่นอะไรเนี่ย อ่า ถือว่าตอนนี้ยังรอดครับกระโดดหลบอ่าเข้าบ้านก่อนตอนนี้ สุดยอดไปเลยทุกคน เรียกว่าใช้อาวุธนี้ยาวๆนะครับแหมอาวุธอย่างนี้มันเท่จริง สุดยอด สุดยอดครับลูกพี่นี่ให้มันรู้ซะบ้าง นี่ด้วยพลังแห่งจันทรา จงสำแดงฤทธานบัตรนี้ไปแล้วครับ โดนเต็มๆกันอ่า เรียบร้อยหนึ่งศพ นี่ถือว่าไร้เทียมทาน ฟิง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 นี่ เฮ้ยตรงนั้นมันมีมาเล่นด้วย ใจเย็นสาว ปุ้ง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 ฮ่าฮ่า เรียบร้อยตัวแตกแตกไหมไม่แตก เล่นกันอยู่ตรงนู้นใช่ไหมชุลมุนชุลแก ชุลมุนชุลแก โดนไปเรียบร้อยไหมเลือดจะหมดแล้วสาว เรียบร้อยตัวแตกล่วงไป โอเค อ่าถือว่า คลิปนี้เนี่ยอยู่แบบอมตะอยู่กันยาวๆนี่ ด้วยอาวุธนี้นี่อาวุธแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นคาถาแห่งจันทรา แหมไซเลอร์มูนเจียอ่ะโอเค คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนดีกว่านะครับสำหรับ ช่องนี้นะครับใครที่อยากจะดูเล่นเกมนะครับสนุกๆนะครับก็ ติดตามมาได้ Subscribe กันด้วย กดไลค์กันให้ดีแล้วเดี๋ยวจะอัพคลิปทุกวัน อ่าส่วนใครอยากเล่นตามแน่นอนว่าเราจะแปะลิ้งค์แม็ปไว้ให้ แล้วก็อยาก add เพื่อนๆกันก็ได้เลยคอมเมนต์กันมาได้แล้วก็ อยากจะเล่นด้วยกันนะฮะ จัดมาเดี๋ยวเจ๊จัดให้ อยากให้เล่นเกมอะไรก็บอกแล้วกัน มีปากเอาไว้บอกนะครับทุกคนอ่ะแต่ว่าอย่าลืมทำการบ้านกันด้วยนะทุกคน ไม่ใช่ว่าแบบเล่นจนลืมทำการบ้าน พ่อแม่ให้ไปล้างจานก็ไปล้างด้วยนะ ทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาเล่นด้วยกันแล้วกันอ่ะประมาณนี้ คลิปนี้ไปดีกว่า คลิปหน้าเนี่ย เราจะควงกระทามาต่อสู้กันต่อนะครับทุกคนอ่ะไปแล้วครับสวัสดีครับ